นี่ สิปลูกต้นหอมต้องตัดประมาณส่ำนี้เออ ตัดส่ำนี้เห็นบ่เขียวๆเออเขียวๆเป็นวันถ้ามันมาสองแบ่งอาจจะเฮาก็แยกออกมันสิได้สองต้นสองกออืม
อ๋อจ้ะจ้ะ
นี่อันหนึงนี่สิออกประมาณสามสี่เงียงอืม นี่เห็นบ่เขียวๆเออนั่นล่ะพอเฮาตัดจั่งซี้แล้วเฮาก็เอาไปแช่น้ำ เอาใส่ผ้าซุบน้ำแช่ จักสองสามคืน พอได้สองสามคืนแล้วเฮาก็มาเบิ่งมันก็สิออกหน่อออกรากแล้วเฮาก็ไปลงดินได้นะ นี่เด้อที่เฮาตัดแล้วแล้วนะตัดแล้วก็เอาใส่ห่อใส่ห่อผ้า ซุบน้ำยัดลงไปเออ ซุบน้ำให้มันอิ่มน้ำ พออิ่มน้ำแล้วเฮาก็ยกขึ้น ยกขึ้นเอาไปตั้งไว้ จักสองสามมื้อให้มันออกรากออกหน่อแล้วก็เอาไปปลูกลงดินได้บัดนี้ แม่ถอนมาครึ่งแปลง เหลืออยู่ครึ่งแปลง แปลงหนึ่งเสียไว้เฮ็ดแนว อืม อันนี้เสียมาใส่หั่นใส่ลาบมันก็หอมดีหอมป้อม
งามเนาะ
งาม บ่งามจั่งใดน้ำหมักแม่ตักใส่ตักใส่ <laughs>
โอ้งามดีมันปลูกอย่างเดียวนี่เนี่ยแฟดอย่างอื่นไม่ได้ปลูกเนี่ย
ปลูกหลายอย่างอยู่จ้ะแต่ว่าต้นหอมมันใหญ่กว่าไวกว่าหมู่
อืม หอมแบ่งบานเองเลย แต่
บ่คือของ Taiwan เนาะ
เออของ Taiwan มันใหญ่ไม่อร่อยดอกตัวนี้ไม่ได้ดอกน้อยๆใส่ลาบใส่อร่อยดี